ชีวิตเต็มไปด้วยขึ้นและลง เหมือนรถไฟเหาะของประสบการณ์ ที่ทำให้เราถามตัวเองว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน คุณเคยสังเกตไหม ว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะดึงดูดความสุขและความสำเร็จ ในขณะที่บางคนต้องเผชิญกับอุปสรรคไม่รู้จบ คำตอบของความลึกลับนี้ อาจอยู่ในแนวคิดโบราณของพุทธศาสนา ที่เรียกว่ากรรม ยินดีต้อนรับสู่คำสอนพุทธะ และวันนี้เราจะสำรวจโลกอันน่าทึ่งของกรรม เราทุกคนเคยได้ยินคำนี้ แต่จริงๆแล้วกรรมคืออะไร และมันมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไร ลองจินตนาการดูว่า ทุกความคิดคำพูดและการกระทำ คือเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านลงในสวนชีวิตของตัวเอง เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะหยั่งราก เติบโต และออกผลในที่สุด ซึ่งผลลัพธ์นั้น สะท้อนคุณภาพของเมล็ดที่คุณหว่านไว้ นี่แหละคือแก่นของคำว่ากรรม ในวิดีโอนี้เราจะลงลึก เพื่อค้นหาความหมายและพลังของกรรม เราจะเรียนรู้วิธีใช้พลังของมัน เพื่อสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความกรุณาและสติ และใครจะรู้ เราอาจค้นพบเคล็ดลับในการเป็นเศรษฐีกรรมก็เป็นได้ มาเริ่มต้นการเดินทางเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน โดยพื้นฐานกรรมคือกฎแห่งเหตุและผล เป็นกฎสากล ที่ควบคุมผลลัพธ์ของการกระทำ คำพูดและแม้แต่ความคิดของเรา คำว่ากรรมมาจากรากศัพท์สันสกฤต กริ ซึ่งแปลว่าทำ ดังนั้นกรรมจึงหมายถึง ผลของสิ่งที่เราทำ ในพุทธศาสนา กรรม ถือเป็นหนึ่งในหลักคำสอนสำคัญ ร่วมกับอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปดพระพุทธเจ้าสอนว่า การกระทำของเราส่งผล ไกลเกินกว่าชีวิตปัจจุบัน ซึ่งเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่ไม่ต้องกังวล เรื่องการเกิดใหม่เราจะเก็บไว้พูดในวิดีโอต่อไป ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า กรรมที่ดีจะนำไปสู่การเกิดใหม่ที่ดี ในขณะที่กรรมไม่ดี จะนำไปสู่ภพภูมิที่ลำบากยิ่งขึ้น วงจรของการเกิดตายและเกิดใหม่ เรียกว่าสังสารวัฏจะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะบรรลุ นิพพาน และหลุดพ้นจากวัฏจักรของกรรม ลองนึกภาพว่า ทุกการกระทำคือก้อนหิน ที่คุณโยนลงในสนามของชีวิต คลื่นที่กระเพื่อมออกไป คือพลังของการกระทำเหล่านั้น ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตของคุณ และของผู้อื่นรอบตัว ในคำสอนของพุทธะ กรรมมีสามประเภทหลัก ได้แก่ สันจิตกรรม ปรปกรรม และกิริยากรรม สัญจิตกรรมคือกรรมที่สะสมไว้จากอดีตทั้งหมด ปรปกรรมคือกรรมในอดีตที่กำลังให้ผลอยู่ในปัจจุบัน กิริยากรรมคือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างขึ้นในตอนนี้ สิ่งสำคัญคือ กรรมไม่ใช่การลงโทษหรือรางวัล แต่เป็นพลังกลางๆที่สะท้อนพลังงานของเรา กลับมาหาเราเท่านั้น เมื่อเราทำด้วยความกรุณาความจริงใจและความซื่อสัตย์ เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดี ซึ่งจะออกผลเป็น ความสุขความสำเร็จและความอิ่มเอมใจ แต่หากเรากระทำด้วยโทสะโลภะหรือหลอกลวง เรากำลังสร้างกรรมลบ ซึ่งจะกลับมาในรูปของ อุปสรรคความทุกข์และความล้มเหลว พระพุทธเจ้าสอนว่า การหลุดพ้นจากวัฏกรรมลบนั้น ต้องอาศัยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดชอบ สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะความเพียรชอบ สัมมาสติสติชอบ สัมมาสมาธิสมาธิชอบ ความงามของกรรมก็คือ มันให้พลังเรา ในการเลือกอนาคตของตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ด้วยการรู้ตัวและทำดี ในทุกขณะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เราคือสิ่งที่เราคิด ทั้งหมดที่เราเป็น เกิดจากความคิดของเรา ด้วยความคิดของเรา เราสร้างโลกขึ้นมา เมื่อเราเข้าใจหลักกรรมแล้ว เราจะเห็นว่า มันไม่ได้เป็นแค่แนวคิดนามธรรม แต่คือพลังที่มีชีวิต ที่กำหนดประสบการณ์ของเราในทุกๆ วัน ทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน ล้วนมีผลเป็นพลังบวกหรือพลังลบ ลองจินตนาการว่า คุณเดินอยู่บนถนน แล้วเห็นคนแก่กำลังหิ้วของหนัก คุณมีสองทางเลือก คุณจะเดินผ่านไปเฉยๆ หรือจะหยุดเพื่อช่วยเหลือ ถ้าคุณเลือกที่จะช่วย นั่นคือการสร้างกรรมดี และปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความกรุณา แม้จะเป็นเพียงการกระทำเล็กน้อย แต่มันสามารถกระจายคลื่นแห่งความดี ไปไกลกว่าที่คุณคิด เมื่อเราได้รับความกรุณาจากผู้อื่น เราก็มีแนวโน้มที่จะส่งต่อความดีนั้น ทำให้เกิดลูกโซ่แห่งความเมตตา ในคำสอนของพุทธะ มีเรื่องเล่าที่แสดงพลังของกรรมได้ชัดเจน มีชายคนหนึ่งชื่ออโกสะ เขาด่าว่าพระพุทธเจ้าด้วยคำหยาบคาย แต่พระพุทธเจ้ากลับนิ่งสงบ และตอบด้วยความกรุณา อโกสะตกใจ จึงถามว่าทำไมพระองค์ไม่โกรธ พระพุทธเจ้าตอบว่า หากมีใครมอบของขวัญให้เรา แต่เราปฏิเสธไม่รับ ของขวัญนนั้นก็ยังเป็นของผู้ให้ คำตอบนี้ แสดงให้เห็นว่า เราสามารถเลือกว่าจะรับพลังลบจากคนอื่นหรือไม่ เมื่อเราฝึกสติ เราสามารถเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ แต่ตอบด้วยความเข้าใจและความสงบ การปฏิบัติสมาธิ ช่วยให้เราฝึกควบคุมอารมณ์ และตอบสนองต่อความทุกข์อย่างมีปัญญา ในทางกลับกัน ถ้าเราพูดร้ายทำลายผู้อื่น หรือกระทำด้วยความเห็นแก่ตัว เรากำลังสร้างกรรมลบให้ตัวเอง แม้การกระทำเหล่านั้น จะให้ความสะใจในระยะสั้น แต่มันคือการหว่านเมล็ดแห่งความทุกข์ในอนาคต อีกหนึ่งเรื่องราวในพุทธศาสนา คือเรื่องขององคุลิมาน ชายผู้เคยเป็นฆาตกรโหดเหี้ยม แต่เมื่อเขาได้พบพระพุทธเจ้า เขาก็กลับใจได้ และกลายเป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติดี แม้เขาจะเคยทำกรรมหนัก แต่ด้วยความสำนึกและการปฏิบัติธรรม เขาสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของตนได้ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า กรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ผ่านความตั้งใจและการปฏิบัติอย่างจริงจัง หัวใจของการใช้พลังกรรมให้เป็นประโยชน์ คือ เมื่อเรามีสติรู้ตัว เราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะพูดอะไรคิดอะไรและทำอะไร เราจะเริ่มดำเนินชีวิต ให้สอดคล้องกับคุณค่าที่เรายึดถือ แม้ว่าเราจะผิดพลาดบ้าง แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่ากรรมไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์ แต่เป็นเรื่องของความก้าวหน้า ทุกขณะจิต เรามีโอกาสเลือก ที่จะทำดีพูดดีและคิดดี เมื่อเราตระหนักถึงพลังของกรรม เราจะเริ่มเห็นว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องทางจิตวิญญาณ แต่มันคือเครื่องมือที่ใช้เข้าใจชีวิตได้จริง กรรมไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่มันคือผลของการกระทำที่เกิดจากตัวเราเอง กรรมเป็นเหมือนกระจกเงา ที่สะท้อนพลังงานของเรากลับมา โดยไม่ตัดสินว่าเราดีหรือเลว ถ้าชีวิตคุณเต็มไปด้วยความทุกข์ อาจถึงเวลาที่คุณต้องมองกระจก และทบทวนว่า คุณกำลังปลูกเมล็ดแบบไหนอยู่ การปลูกเมล็ดแห่งกรรมดี ต้องอาศัยการฝึกฝน ความอดทน และความตั้งใจที่จะเติบโตจากภายใน เพราะกรรมไม่ใช่ใครกำหนด แต่เราคือผู้ปลูกด้วยตนเอง เราจึงต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมา โดยไม่โทษผู้อื่นหรือโชคชะตา สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของกรรม คือแนวคิดเรื่องเมล็ดและผล ทุกการกระทำของเรา คือการหว่านเมล็ดไว้ในใจ ซึ่งวันหนึ่งจะเติบโต และกลายเป็นผลลัพธ์ในชีวิต บางเมล็ดงอกเร็ว บางเมล็ดอาจใช้เวลานาน หรือแม้กระทั่งข้ามภพข้ามชาติ จึงจะออกผล แนวคิดเรื่องเมล็ดและผล ถูกกล่าวไว้อย่างงดงามในทอทงรอเรือรอเรือมอม้าบอใบไม้ทอทหาร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดปลูกเมล็ดพันธุ์เช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว หากปลูกเมล็ดดีอย่างตั้งใจ ย่อมเก็บเกี่ยวผลอันน่ายินดี ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อกันว่า กรรมจะถูกเก็บไว้ในจิตสำนึกของเรา และจิตนี้เอง จะนำข้ามภพไปยังชีวิตหน้า แม้เราจะยังไม่เห็นผลทันที แต่เมล็ดที่เราหว่านไว้ จะออกผลแน่นอน ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติหน้า อีกหนึ่งตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงกรรม คือเรื่องของพระเจ้าโศก พระองค์เคยเป็นกษัตริย์ผู้โหดร้าย ฆ่าผู้คนมากมายเพื่อแสวงหาอำนาจ แต่เมื่อพระองค์ได้เห็นความพังทลาย ที่เกิดจากการกระทำของตน จิตใจก็เปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง พระองค์หันมานับถือพุทธศาสนา และอุทิศชีวิตเพื่อสันติภาพ และการเผยแผ่ธรรมะ เรื่องราวของพระเจ้าโศก แสดงให้เห็นว่า แม้กรรมเก่าจะหนักหนาเพียงใด แต่หากเราสำนึกและเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างจริงใจ เราก็สามารถชำระกรรมเก่าได้เช่นกัน เหมือนดอกบัว ที่งอกขึ้นจากน้ำโคลน แต่กลับสวยงามไร้มลทิน หากเราตั้งมั่นในศีลธรรม ฝึกจิตให้บริสุทธิ์ เราสามารถชำระจิตจากกรรมเก่า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ พระพุทธเจ้าตรัสเตือนพวกเราว่า การกระทำทุกอย่าง ส่งผลไกลเกินกว่าเวลาปัจจุบัน เมล็ดที่เราปลูกวันนี้ จะกลายเป็นภาพในอนาคต และเมล็ดที่เราปลูกในอดีต ก็คือสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบัน แล้วเราจะปลูกเมล็ดดีอย่างไร คำตอบคือ การฝึกคุณธรรมทั้งหลาย เช่น ทานความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาความกรุณาต่อผู้อื่น กรุณาการไม่ทำร้าย ปัญญาความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เมื่อเราปฏิบัติตนตามคุณธรรมเหล่านี้ เรากำลังปลูกเมล็ดแห่งความสุข ความสำเร็จ และความสงบใจ แน่นอนว่า มันไม่ง่าย แต่ทุกขณะก็เปิดโอกาสให้เราเริ่มใหม่ได้เสมอ เมื่อเราเข้าใจกรรมมากขึ้น เราจะเห็นว่า มันไม่ใช่ความเชื่อลอยๆ แต่เป็นเครื่องมือแห่งชีวิตจริง มันคือแนวทางที่พาเราไปสู่การยอมรับความรับผิดชอบ และสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เมื่อเรายอมรับหลักของกรรม เราสามารถแปรเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความเข้าใจ แปรเปลี่ยนปัญหา ให้กลายเป็นโอกาส แปรเปลี่ยนความกลัว ให้กลายเป็นศรัทธา และด้วยการเปลี่ยนแปลงนั้น เราจะไม่เพียงแค่เปลี่ยนตัวเอง แต่ยังมีส่วนในการเยียวยาโลกด้วย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กฎแห่งกรรมไม่มีใครหลีกพ้นได้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือมาจากที่ใด เราทุกคนต่างอยู่ภายใต้ กฎแห่งเหตุและผลเดียวกัน แต่ข่าวดีคือ เรามีอิสระในการเลือก ในทุกขณะ เราสามารถเลือกการกระทำของเรา และกำหนดเส้นทางของชีวิตได้เอง หากเรานำการกระทำของเรา ให้สอดคล้องกับคุณธรรมสูงสุดของมนุษย์ เช่นความกรุณาปัญญาและเมตตา เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของเรา และสร้างอนาคตที่สว่างไสวขึ้นได้ ตอนนี้เมื่อเราเข้าใจกรรมลึกยิ่งขึ้น เรามาดูวิธีปฏิบัติจริง ที่จะช่วยสร้างกรรมดีในชีวิตประจำวันกัน พระพุทธเจ้าสอนว่า กุญแจสู่ความสุขและความอิ่มเอมใจ คือการกระทำที่สอดคล้องกับคุณธรรม หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างกรรมดี คือการฝึกสติ การฝึกสติคือ การตระหนักรู้โดยไม่ตัดสิน ต่อความคิดคำพูดและการกระทำของตนเอง เราจะเริ่มเห็นว่า เรากำลังหว่านเมล็ดแบบไหนในแต่ละวัน เรากำลังปลูกเมล็ดแห่งเมตตา หรือกำลังหลงอยู่ในความคิดลบ สติเปรียบเสมือน จี พี เอส แห่งกรรม ที่จะพาเรานำทางชีวิต ให้ผ่านอุปสรรคอย่างมีปัญญาและความสงบ อีกหนึ่งตัวอย่างที่งดงามของกรรมดี คือเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านเป็นคหบดีผู้มั่งคั่ง แต่ขึ้นชื่อเรื่องความกรุณา ท่านได้บริจาคทรัพย์จำนวนมาก เพื่อสร้างวัดและช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญท่านว่า ท่านได้หว่านเมล็ดแห่งบุญ ซึ่งจะให้ผลดีไปอีกหลายภพหลายชาติ นอกจากการบริจาคทรัพย์ การทำกรรมดีง่ายๆ เช่นการแสดงความกรุณา ก็เป็นวิธีปลูกเมล็ดดีเช่นกัน การช่วยเหลือผู้อื่น การฟังด้วยใจ หรือการให้กำลังใจเพียงประโยคเดียว ทั้งหมดนี้คือการปลูกเมล็ดแห่งความรัก และการเชื่อมโยงระหว่างกัน แม้แต่การยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือการเปิดประตูให้ใครสักคน ก็สามารถส่งผลลึกซึ้งได้ การเป็นอาสาสมัคร หรือทำงานจิตอาสา ก็เป็นวิธีที่ดีในการสร้างกรรมดี เมื่อเรามอบเวลาและพลังงานของเรา เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เรากำลังปลูกเมล็ดแห่งความเมตตา พร้อมกับหล่อเลี้ยงจิตใจของตนเอง ให้เชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา แต่สิ่งสำคัญคือ การทำกรรมดีไม่ควรทำเพื่อคะแนนบุญ หรือหวังผลตอบแทนทันที แต่ควรทำด้วยใจบริสุทธิ์ และความมุ่งหวังที่จะเป็นประโยชน์แก่โลก การสร้างกรรมดีคือการเดินทางตลอดชีวิต ต้องใช้ความเพียรความอดทน และใจที่เปิดรับการเติบโตเสมอ เมื่อเรานำการกระทำของเรา ไปสู่คุณธรรมอันสูงส่ง เราจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ ทีละเมล็ดทีละก้าว